สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ Pony Slot อีกเช่นเคยนะเพื่อน วันนี้นะคะ Pony ก็อยู่ที่หน้าเกมนะคะ Secret of Cleopatra นั่นเอง ใครนะที่สนใจนะคะอยากจะลองเล่นเหมือน Pony ดูนะคะก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะเพื่อน เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ก็แล้วกัน อย่าลืมนะคะมาชมคลิปของ Pony แล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นของ Pony เนาะวันนี้นะก็มารีวิวเหมือนเดิมเพื่อนๆก็ได้หรือเสียนะคะ ก็ไม่ซีเรียสเลย ขอแค่มารีวิวให้ดูก็แล้วกันเนาะก็อย่าลืมนะคะมารีวิวเหมือนเดิมคือเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเพื่อนๆควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอกดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะเพื่อนก็อยากรู้ว่ามันจะแจกหรือเปล่านะเนี่ย เออ สุ่มเล่นดูนะเนี่ย มา ทุนมา หนึ่งพัน เองอะเออ อยากได้กำไรสักนิดสักหน่อยก็ให้หน่อยนะ เออ เคียวจ๋าฉันมาแล้วนะคะเพื่อน ได้ยินว่าเกลือนะเกลือนะก็จะมาเล่นดูนะคะ ว่ามันจะเกลือสมที่เขาล่ำลือหรือเปล่านะคะ จะมาปราบพยศนางนิดนึงนะ ก็มาลุ้นนะคะ อืออันนี้นะคะเราจะไม่ซื้อฟรีสปินนะคะ ตอนนี้เราค่อยจะซื้อตอนหลังนะคะเพื่อน ขอเล่น bet ยี่สิบห้าเรื่อยๆแล้วกันนะคะ bet ยี่สิบห้าบาทก็มีโอกาสที่จะได้เงินรางวัลเยอะอยู่นะโอ้โหเพื่อน ก็ต้องขออภัยในเสียงที่ดังเกินกว่าคำเราจะพูดนะเพื่อน ก็เป็นพิมพ์เพื่อนข้างห้องนะเพื่อน ดังเกินสงสัยเสียบไมค์ลำโพงมั้ง เออ ตอนนี้กำลังสั่นเหมือนน้ำร้อนโดนอะไรก็ไม่รู้อะโดนน้ำร้อนลวกเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อน เสียงเหมือนลูกวัวกำลังเชือดเลยเพื่อน โอ้โห scatter จะเข้าหรือเปล่า โอ้โหเพื่อน scatter เข้าเฉยเลยนะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ขอมกดเลยแล้วกัน ขอเล่นเลยแล้วกัน มา อื้อหือเพื่อน โอ้โหไหลยาวๆ ไหลยาวหรือเปล่า ไหลสั้นเกิน โอ้โห อุ๊ย scatter เข้าข้างในหรือเปล่า โอ้โหเพื่อน scatter เข้าเพิ่ม ได้กี่ตัว โอ้โห scatter สี่ตัวเข้าข้างในอีก ป๊าด มันก็จะมาแจกง่ายเถอะวะ โอ้โห สิบเก้า free spin เพื่อนๆ bet ยี่สิบห้าบาทมา ขอ โอเค ไม่เกลือก็พอนะ โอ้โหเพื่อนขอไหลยาวๆ โอ้โห scatter มาตัด รู้สึกว่าโอกาสนี้ไม่มีอะไรที่จะขวางได้ไหม โอ้โห ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเลยเพื่อน โอ้โห ได้มาสี่ร้อยยี่สิบ โอ้โห หลังๆนี่เกลือ เพื่อนๆมา โอ้โห ดวงตานะ ได้มาสี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาท โอ้โห เพื่อนแจก แจกยากนะ อื้อหือ เฮ้ย โอ้โห แดง คูณสิบเพื่อนๆ คูณสิบเอ็ด มา อื้อหือ คูณสิบสาม มา เอ้ย คูณสิบสี่ มา ต่อเรื่อยๆเพื่อน คูณสิบห้า อุ้ย เพื่อน ดอกนี้ยังไงอะ โอ้โห มา อืม ระดับ mega win แล้วนะเพื่อน อื้อหือ super mega win เพื่อน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะ ก็เหลืออีกเก้า free spin เพื่อนๆ มาลุ้นกันนะ โอ้โห เกลือเกิดนะเพื่อน เกลือแบบนี้มันก็ไม่ได้นะ อื้อหือ สองร้อยสี่สิบนะ โอ้โห อือหือ มาดิ โอ้ย scatter จะเข้ารอบสองหรือเปล่า โอ้โห ไม่เข้านะ ไม่เป็นไรนะ โอ้โห แบบนี้ ไงต่อ ไหลยาวๆ คูณสิบแปดแล้วเพื่อน อือหือ โอ้โห big win นะคะ ก็ได้เท่าไหร่ก็เอา อืม เก้าร้อยสี่สิบห้าบาทนะเพื่อน เหลืออีกสอง free spin นะเพื่อน อื้อหือ โอ้โห ได้มาเท่าไหร่ สามพันแปดร้อยสิบห้าบาทเพื่อนๆ โอเคนะคะ ก็ได้กำไรอยู่นะ เดี๋ยวขอปรับ bet ลงนะ เดี๋ยวขอซื้อดูนะ มันแจกให้ขนาดนี้แล้วเราจะซื้อ free spin เข้าดูอะ มันจะแจกไหมเท่านั้นเองนะคะ นะ ขอหมุนด้วยนะ หมุนตัวคูณ มาลุ้นแล้วกันนะเพื่อน โอ้โหเพื่อนจามไปนิดเดียวอีเหี้ยหลุมดำเฉยเลย โอ้โห อืม มาซื้ออีกรอบนึงเพื่อนหมุนอีกรอบ มันจะแจกไหม โอเค ซื้อ ไม่กล้าหมุนต่อกลัวหลุมดำต่อ โอ้ ยังไง โอ้ย เรื่อยๆเพื่อน ได้มาเก้าสิบหกบาทตายแล้ว บ่ได้การแล้ว แต่ยังไงเราก็ได้กำไรอยู่นะกำไร สองพัน กว่า ก็เราเอากำไรมาเล่นก็ไม่เป็นไรเพื่อนขอแค่ทุนคืนก็พอ หลังๆเกลือจริงปะ หาวสักกว้างเชียร์นะ โอ้โหเพื่อนมาอีกสามฟรีสปิน ไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย โอ้ ไม่แจกเลยว่าได้ อืมมาคูณสิบ สิบเจ็ด สิบเก้าไม่ต่อเนื่องเลย พิมพ์สี่ร้อยแปดสิบสี่บาทเออสี่ร้อยแปดบาทตาลายแล้ว โอเคเพื่อนหกร้อยห้าสิบหกบาทนะคะ ก็มา ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะใครที่สนใจอยากจะลองเล่นแบบโพนี่ดูก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยแล้วกันนะเพื่อนขอตัวลาเหมือนเหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย